สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ มารับชม ช่อง Base Player กันนะครับวันนี้ก็จะมาแมตช์ rank มาเล่นกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อความ เล่นกันแบบสนุกๆนะฮะอย่าไปซีเรียสมากมายนะครับ ไปดูทีม เยือนเขาก่อนนะครับ โอ้ศูนย์หน้าเฟอร์นันโดตอเรสครับมา 4-3-3 นะครับ ของผมนี่เล่นแผน 4-3-1-2 นะครับของคันโตครับผมเข้ามือมากที่สุดแล้วแผนเนี้ย ผมว่ามันแน่นดีผมเป็นคนที่ เล่นหลังไม่ค่อยดีอะครับ <laughs> ผมว่าแผนคันโตนี่ เขาแน่นดีนะทั้งกลางทั้งหลังนี่ ทั้งกลางทั้งหลังนี่เขารับได้แน่นดีอะผมเลยถนัดกับแผนนี้มากกว่าครับ ก็ มาเล่นกันหนุกๆนะเพื่อนๆนะเผื่อได้เจอใครก็ทักทายกันมาบ้างนะ โอเคครับ เกมเริ่มครับ มาเลยครับลูมิเก้เขี่ยให้เพื่อนก่อนครับ มาคริสเตียโนโรนัลโดครับ โรเบโต คาร์ลอส เดยองครับส่งโรนัลโดครับโรนัลโดนี่เอ้าประตูออกมาลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับโอ้โห แมนซี่ครับโอ้หมูหกลูกนี้หมูหก ประตูออกมาได้ไงสงสัยเขากดผิดแน่เลยครับ โอ้ช่วงต้นเกมด้วยนะนี่เหมือนผมโอ้โหส้มใบใหญ่มากเลย โอ้โชคดีมากเลยครับนี่ ออกนำแล้วครับ1-0ครับ เขาน่าจะกดผิดแน่เลยนะผมว่านะ ดูท่าทางนะ บอลครับเอามาติดที่ บอลมาอยู่แวนบิดซาก้าครับ ซาก้าส่งเมสซี่ครับโอ้เมสซี่โดนเบ็คแฮมครับโอ้ดีนะยังเอาบอลมาได้เนี่ยครับ เดยองครับ เดยองส่งโรนัลโดครับ โรนัลโดส่งเมสซี่เอ้าลูกนี้หลุดไหมเนี่ยโอ้ลูกไม่ได้แก้เสร็จเลยครับโอ้โห โอ้ยลูกนี้ หมูหกอีกเหมือนกันครับนี่เขาอ่อยผมหรือเปล่าเนี่ย ชุดบุรีรัมย์เขาเนี่ย ยังไงครับเพื่อน อ่อยผมหรือเปล่าเนี่ย ไม่เอานะมายิงแบบท้ายๆแบบแซงเลยไม่เอานะหัวร้อนเลยนะ โอ้เดี๋ยวไปนั่นไงครับอุ้ย ติดมันอุ้ยออกทันไอ้เวลาหัวทิ้งก่อนแล้วไม่ไหวแล้วตรงนี้ไปแล้วไปข้างหน้าก่อนละ โอ้ชุลมุนครับ โอ้ บอลมาหยุดเอ้า ผม เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนโอเคมาตั้งลำได้ละ บอลอยู่ที่เวล่าครับมาที่เมสซี่ฮะเมสซี่หลบได้ไหมไม่ได้ติดมาร์คเฟคเคนบาวเออร์ครับ ยังเอาบอลมาได้อีกครับลูมินิเก้ส่งพอสโคเลยครับ พอโตโคหาเพื่อนส่งให้เมสซี่เมสซี่หนีหนีอุ้ยโดน เบคเคนบาวเออร์เหนียวมากเลยนะเบคเคนบาวเออร์เนี่ยนะ แบบถ้าอยู่ระยะเขานี่แบบโอ้โหเขา เอาบอลได้ตลอดเลยอ่ะ เขาแบบปะทะดีอ่ะทางบอลเขาดีมากเลยไม่รู้ทางบ้านเป็นไงนะ หยอกหยอกนะหยอกหยอก เฟอร์นันโดตอเรสโอ้โหซัดลูกนี้ โอ้โหเฉียบมากลูกนี้โอ้โหยิงธนูเลยโอ้โห โอ้โดนซัดด้วยขวาเพื่อนๆหมดจดสวยมากลูกนี้ สวยงามจริงๆ โอ้2-1ครับตอนนี้ เอาละครับเขาไล่มานะฮะอันตรายมากเลยครับโรนัลโดขอบอลมาโรนัลโดซัดเข้า ตรงกรอบเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห โดนประตูปัดไว้ได้เพื่อนๆยังได้ลูกเตะมุมครับ พอตโคครับ เปิดเข้าไปเลย ยัดเข้ากลางมาโรนัลโดจะตีลังกาเตะมันโดนบล็อกไปก่อน อยู่ที่โรเบโตคาร์ลอสมันถึงสโคไหมไม่ถึงอีกโอ้โหโดนหนักครับโอ้ย บอลอยู่ที่ตอเรสครับเมื่อกี้ตอเรสเพิ่งยิงตีไข่แตกมา 2-1 นะคมกิ๊บเลยอ่ะเขาเป็น แค่ตัวไอ อะไรนะ legend player ธรรมดายังโหดมากถ้าเป็นไอคอนนี่แบบโอ้โหโหดจริงๆนะเพื่อนๆนะ มาครับบอลอยู่ที่ เดยองส่งเมสซี่เมสซี่ ลูมิเกตวิ่งคำทางบัง ยิงลูกนี้โอ้โห3-1ครับโอ้ย ลูมินิเก้นี่ก็ตัวโหดเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ หลายๆคนเล่นผมว่าเพื่อนๆชอบอยู่เหมือนกันนะลูมินิเก้เนี่ยคือแบบเขาโหดจริงนะคมกิ๊บเลยอ่ะ ผมก็แทบขาดเขาไม่ได้นะขาดเธอแล้วจะขาดใจมาครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่3-1ครับช่วงเวลา นาทีที่40นะครับ บอลติดที่โรนัลโดครับโอ้มาที่ตอเรสอีกแล้วตอเรสซัดขวาลูกนี้หน่อยเออ ตะปบไว้ได้นะโอ้ยตอเรสนี่ผมเริ่มกลัวเขาแล้วนะเนี่ยเวลาเขาสับทีนี่น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย บอลมาที่วิเอล่าครับอุ้ยช้าไปอ่ะมันกลับตัวช้า บอลมาที่เมสซี่เมสซี่ส่งโรนัลโดโรนัลโดส่งให้ลูมินิเก้ไม่ล้ำหน้าลูมินิเก้สับขวาลูกนี้เข้าไปอีกแล้ว โอ้ย ขึ้นนำไป4-1ครับโอ้โห เอาละครับครึ่งแรกดูนะเอ้าหัวร้อนออกเลยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยรีบไปไหนเนี่ยเพื่อนเอ้ย หัวร้อนนะครับดูทางครับ โอ้เล่นไม่จบเกมไปก่อนเลย
2,000 years later.
โอ้มัน เสียดายมากเลยนะ ยังไงก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับถ้าใคร เจอกับผมก็ได้เล่นด้วยกันนี่ก็อย่าลืมมาทักทายกันบ้างนะบางทีบางคำอาจจะไม่สุภาพอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะก็สนุกสนุกกันไปนะไม่ได้มีเจตนาที่จะไปข่มกันอะไรอย่างนี้นะบับกันเพื่อความบันเทิง โอเคครับ คลิปมีแต่เพียงเท่านี้ครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมคลิปหน้าเด้อช่อง YouTube base player นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ขอบคุณมากครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ